สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้ข่าวสารสาระสำหรับคนที่ ต้องการเงินก้อนสักก้อนนะครับ ประมาณไม่เกิน 10,000 บาท ไม่รู้จะไปหยิบยืมใคร วันนี้มีข่าวดีนะ เนื่องจากธนาคารออมสินเขามีโครงการสินเชื่อห่วงใยออมสิน ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2565 นายวิทัย รัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน ที่ประสบปัญหาทางการเงิน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งที่ผ่านมาได้มอบนโยบายให้สถาบันการเงินของรัฐเร่งช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง โดยธนาคารออมสินเตรียมเปิดกู้โครงการสินเชื่อห่วงใยนะครับ ตอนที่เสนอข่าวนี่คือการเตรียมเปิดนะ แต่ตอนนี้เปิดจริงๆละ โครงการนี้เพื่อสู้ภัยโควิด -19 ด้วยหลักเกณฑ์เงื่อนไขผ่อนปรนเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ เม็ดเงินหมุนเวียนใช้สอยในครัวเรือน ช่วยลดภาระหนี้สินหรือใช้แก้ปัญหาขาดสภาพคล่อง หลักเกณฑ์เงื่อนไขสินเชื่อห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 ก็คืออายุ 20 ปีบริบูรณ์สัญชาติไทย ยื่นขอกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ไม่มีผู้ค้ำนะครับ ไม่ต้องมีหลักประกันการกู้ ไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกนะ เพราะฉะนั้นช่วง 6 เดือนแรกท่านก็สบายใจได้นะ ไม่ต้องจ่ายเงิน กำหนดระยะเวลาคืนเงินกู้ไม่เกิน 2 ปีนะครับ เปิดยื่นกู้ ตั้งแต่ 23 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป ก็คือ ปัจจุบันนี้เปิดแล้วนะครับ แต่ท่านต้องไปดำเนินการผ่านแอป MyMo เท่านั้น ผู้ประสงค์ที่จะยื่นกู้สามารถเข้าแอป MyMo และดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1 คือลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ โดยระบบจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้าล็อกอิน เข้าแอปเพื่อกดยื่นขอกู้อีกครั้ง และ 2 ก็คือกดยื่นกู้ผ่านแอปตามวันเวลาที่นัดหมายจากนั้นธนาคารจะแจ้งผล การพิจารณาให้ทราบในวันถัดไปผ่านแอป MyMo และก็มีข้อความนะครับเป็น SMS โดยผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อสามารถทำสัญญากู้ยืมเงินผ่าน Digital Contract นะครับก็คือว่าผ่านแอปได้เลยนะ แล้วรับเงินกู้เข้าบัญชี โดยสะดวกรวดเร็วต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้าพูดอย่างเดียวแล้วไม่ทำให้ดูนะท่านก็จะไม่เห็นหน้าตาเดี๋ยวผมจะ ใช้แอป MyMo ของผมเนี่ยแหละครับ จะโชว์หน้าตาให้ท่านดูนะว่าเป็นอย่างไร ใครที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน สมัครใช้บริการนะครับแอปพลิเคชัน MyMo ท่านก็จะเจอหน้าจอนี้เห็นไหมครับ พอเจอหน้าจอหน้าแรกเลยนะท่านก็จะดูด้านล่าง จะเป็นการจองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด -19 กดจองสิทธิ์ที่นี่เห็นไหมครับ ท่านก็กดจองสิทธิ์เข้าไปพอกดจองสิทธิ์เข้าไปปั๊บ ก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับสินเชื่อห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนก็เป็นผู้ใช้ MyMo มาไม่น้อยกว่า1เดือน เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งสมัครก็ต้องรอนะครับรอให้พ้น1เดือนก่อน ส่วนอายุก็20ปีบริบูรณ์สูงสุดไม่เกิน70ปีนะครับ เงื่อนไขต่อไปคุณสมบัติคือไม่เป็นเกษตรกรหรือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐนะครับถ้าเป็น เกษตรกรไม่ได้ข้าราชการไม่ได้พนักงานรัฐวิสาหกิจไม่ได้ลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐไม่ได้ นอกนั้นก็สามารถที่จะกู้ได้นะครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นการลงทะเบียนรับสิทธิ์การสมัครสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด -19 เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน MyMo ก็คือเวลาท่านกรอก เบอร์มือถือเข้าไปเขาจะมีช่องกรอกเบอร์มือถือก็คือเบอร์ที่ใช้ลงทะเบียน MyMo นั่นแหละครับ พอกรอกเสร็จปั๊บ ท่านก็จะเจอระบบการจองสิทธิ์เห็นไหมครับ ก็กดจองสิทธิ์เข้าไป มีคำเตือนด้วยนะธนาคารออมสินให้กู้ผ่านแอป MyMo เท่านั้นโปรดอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างชักชวนผ่านช่องทางอื่นนะครับ ท่านกดยืนยันสิทธิ์ไปนะจองสิทธิ์ไป แล้วก็รอระบบเขาตรวจสอบแล้วส่งให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะเป็น ข้อความมานะครับทีนี้ รายละเอียดสินเชื่อก็คือวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทใช่ไหมครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.35% ต่อเดือน ระยะเวลาการคืนเงินกู้เนี่ยนะ เขาบอกไม่เกิน3ปีนะครับแต่ว่าช่วง6เดือนแรกที่ท่าน ยื่นกู้ได้รับเงินมาแล้วเนี่ยจะมีการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย6งวดแรก ก็คือไม่ต้องจ่ายนะครับไปจ่ายเดือนที่7นะ ระยะเวลาของโครงการนะครับตั้งแต่13พฤษภาคม2564ถึง30กันยายน2565นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่สามารถดำเนินการได้ ใครที่สนใจก็เข้าไปที่แอป MyMo นะครับใครไม่มีก็ไปสมัครที่ธนาคารออมสินพอมีแอปมาแล้วใช้ได้1เดือนท่านก็ดำเนินการตามที่ผมแนะนำข้างต้นนะครับ ขอบคุณนะทุกท่านครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ